สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสิงคโปร์ซึ่งตรงกับวันที่ 9 สิงหาคม 2568 ความว่า พณท่านนายธามัน ชันมุกรัตนำประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสิงคโปร์ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงมายังท่านประธานาธิบดีเพื่อให้มีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวสิงคโปร์ ปี 2568 นี้เป็นปีที่สำคัญแห่งมิตรภาพที่มีมาอย่างยาวนานของประเทศของเราทั้งสองด้วยเป็นวาระเฉลิมฉลองครบ 60 ปีของความสัมพันธการทูตระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐสิงคโปร์ ความสัมพันธ์ฉันมิตรอันใกล้ชิดระหว่างสองประเทศได้เจริญงอกงามมาด้วยค่านิยมและความมุ่งมั่นร่วมกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยสายสัมพันธ์อันดีดังกล่าวเราจะยังคงมุ่งกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนรวมถึงยกระดับความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนทั้งในกรอบทวิภาคีและกรอบความร่วมมืออาเซียนโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการศึกษาอันนำมาซึ่งประโยชน์สุขและอนาคตอันสดใสแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ที่จังหวัดหนองบัวลำพู วันนี้เวลา 18:26 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ที่โรงเรียนนนสังวิทยาคารจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งได้น้อมนำหลักการดำเนินโครงการมาใช้เป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในโรงเรียนตั้งแต่ปี 2550 ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทำให้ชมรมมีความเข้มแข็งและเป็นเครือข่ายในการสอดส่องดูแลสมาชิกทุกคน เป็นพลังที่จะสร้างเด็กและเยาวชนให้มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจอยู่ในสังคมได้อย่างเข้มแข็ง เก่ง ดี มีสุข และห่างไกลจากยาเสพติด ศูนย์เพื่อนใจมีอาสาสมัครที่ผ่านการอบรม 30 คน ดำเนินงานภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหาพัฒนา EQ มีบริการให้คำปรึกษา กิจกรรมพัฒนา EQ และกิจกรรมสร้างสุข เช่น งานศิลปะ การเพ้นรูปภาพ เพ้นรองเท้า การทำเข็มกลัด และโบติดผมจากเศษผ้าขิดสลับมีของชุมชนในพื้นที่ ที่เหลือจากการตัดเย็บเสื้อผ้ามาประยุกต์ใช้ ตลอดจนการทำงานประดิษฐ์ ร้องเพลง เต้น และส่งเสริมทักษะการกีฬาต่างๆ จังหวัดหนองบัวลำพูได้น้อมนำพระปณิธานตามแนวทางโครงการภายใต้หนองบัวลำพู เปิดประตูความสุขอย่างสร้างสรรค์ ให้เด็กนำผู้ใหญ่หนุนใช้กลยุทธ์ความเข้มแข็ง Power of Team มาเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชน ได้จัดตั้งชมรมครอบคลุมทั้ง 6 อำเภอ โดยเป็นจังหวัด To be Number One ระดับยอดเพชรปีที่ 3 มีผลงานอำเภอและชมรมภายในจังหวัด เช่น ระดับเพชรและยอดเพชร ได้แก่โรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ ชุมชนอบต.น้ำมะเฟือง เทศบาลตำบลหนองแก โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงิน เพื่อสมทบโครงการ และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดหนองบัวลำพู และสมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัดหนองบัวลำพูเฝ้า ได้พระราชทานกำลังใจพร้อมคำแนะนำให้ทุกคนพัฒนาตนเอง ศึกษาหาความรู้จากช่องทางต่างๆ เพราะปัจจุบันการแข่งขันสูงต้องพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ส่งเน้นย้ำให้ทุกคนภาคภูมิใจในตนเอง และไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เขาเกือบจะบีบคอแม่ของหนูเลยค่ะ
เขามีผู้หญิงคนใหม่แล้วก็อยากจะไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่เพราะในแล้วก็เขา
โอกาสนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ร่วมกับสมาชิก ปัจจุบันจังหวัดหนองบัวลำพูมีสมาชิก To be Number One จำนวน 84,160 คน มีชมรม To be Number One ในสถานศึกษาสถานประกอบการชุมชน และหน่วยงานสังกัดกระทรวงยุติธรรม รวม 156 ชมรม ครอบคลุม 721 หมู่บ้าน องคมนตรีร่วมกิจกรรมเสวนากาแฟโครงการหลวงต้นน้ำแห่งความยั่งยืนในงานโครงการหลวง 56 พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเข้าร่วมกิจกรรมเสวนาในหัวข้อกาแฟโครงการหลวงต้นน้ำแห่งความยั่งยืนมีเกษตรกรสมาชิกผู้ปลูกกาแฟโครงการหลวงและนายกสมาคมบาริสต้าไทยกรรมการบริหารสมาพันธ์กาแฟอาเซียนร่วมเสวนาองคมนตรีปาฐกถาพิเศษในหัวข้อกาแฟโครงการหลวงต้นน้ำแห่งความยั่งยืนถ่ายทอดเรื่องราวจุดเริ่มต้นของกาแฟโครงการหลวงเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามเสด็จพระราชบิดาตรวจเยี่ยมราษฎรชาวไทยภูเขาในเขตพื้นที่ภาคเหนือและความสำคัญของกาแฟอาราบิก้าพืชพระราชทานที่ช่วยสร้างรายได้ที่มั่นคงแก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนรวมถึงคุณูปการในด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมการพัฒนากาแฟโครงการหลวงสะท้อนถึงการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานผ่านแนวทาง BCG Economy Model ที่ส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรอย่างยั่งยืนปัจจุบันมูลนิธิโครงการหลวงได้ส่งเสริมการปลูกกาแฟในระบบอนุรักษ์ป่าให้แก่เกษตรกรจำนวน 2,521 ครัวเรือนครอบคลุมพื้นที่กว่า 19,000 ไร่สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนถึงปีละ 200-250 ล้านบาทโดยยึดหลักการพัฒนาแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำมีกลุ่มเกษตรกรสมาชิกของโครงการหลวงได้ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการร่วมสืบสานรักษาและต่อยอดงานด้านกาแฟของพ่อจากนั้นได้ร่วมชมกิจกรรมสาธิตเทคนิคการดริปกาแฟโดยบาริสต้าผู้ชนะเลิศการแข่งขัน Royal Brewer Cup Champion 2025 ในงานกาแฟพ่อหลวงสู่ความยั่งยืนสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 สิงหาคม 2568 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 สิงหาคม 2568 ทางนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ
สถานการณ์ที่ตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับทำให้แก๊งโจรกรรมรถยนต์ข้ามชาติหยุดชะงักลงนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผู้ประกอบการรถเช่าที่เชียงใหม่ครับเดือดร้อนหนักหลังจากถูกแก๊งคนร้ายเนี่ยนะครับหลอกเช่าแล้วเชิดแล้วส่งขายตามชายแดนหลายสิบคันโดยเฉพาะรถยนต์7ที่นั่งแค่5เดือนเนี่ยถูกเชิดไปแล้วนะครับเกือบ30คัน ถึงขนาดว่าเจ้าของรถบางรายเนี่ยนะครับยอมจ่ายเงินหลายแสนบาทเพื่อที่จะไปไถ่รถคืนนะครับแต่ว่าบางรายก็โชคดีที่ทางตำรวจช่วยกันสกัดจับไว้ได้ทันก่อนที่รถจะออกนอกประเทศนะครับไปติดตามรายงานเรื่องนี้พร้อมกันจากคุณวิรุณวิทย์บูรณศักวีครับ
8 ปีที่ทำมาเพิ่งเจอ
แล้วเงินตั้งเยอะเนาะ
ค่ะใช่เงินเยอะ
เท่าไหร่นะ
550,000
ร้านรถเช่าหลายแห่งในเชียงใหม่ที่หลายคนมองว่าเป็นธุรกิจเสือนอนกิน แต่อีกมุมก็กลายเป็นเป้าของแก๊งโจรกรรมรถข้ามชาติที่หลอกเช่าแล้วเชิด จากเสือนอนกินกลับกลายเป็นหมูในอวย เจ้าของรถเช่าที่เชียงใหม่หลายรายถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอกเช่ารถแล้วเชิดหายส่งขายชายแดนกันหลายคันเรียกว่าขโมยรถกันแบบหน้าซื่อตาใสเลยครับเจ้าของรถบางคนต้องหอบเงินหลายแสนบาทไปไถ่รถของตัวเองคืนถึงเมืองเมียวดีประเทศเมียนมาเลยครับ เจ้าของรถเช่าคนนี้เล่าถึงช่วงเวลา 6 วันที่แทบกินไม่ได้นอนไม่หลับพยายามติดตามทวงคืนรถยนต์ของตัวเองที่ถูกเช่าแล้วเชิดไป โดยคนร้ายในคราบนักท่องเที่ยวติดต่อเช่ารถผ่านบริษัทคู่ค้าที่ไว้ใจ จึงส่งรถ Fortuner ให้คนร้ายโดยไม่ทันสังเกตว่าคนรับรถไม่ใช่ผู้เช่ารถ ไม่นานนักพบ GPS ทุกตัวถูกตัด ก่อนพบ GPS แสดงตำแหน่งรถอีกครั้งที่ริมฝั่งแม่น้ำเมยชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สอด เธอพยายามทุกวิถีทางติดตามรถกลับมา แต่สุดท้ายต้องหอบเงินกว่า 500,000 บาทไปไถ่รถของตัวเองคืนถึงเมืองเมียวดีของเมียนมา
ทุกๆปีอ่ะจะทุกๆร้านที่อยู่ที่ทำมานะคะ Fortuner จะหายเยอะที่สุด เป็นเหมือนออเดอร์ของต่างประเทศเลย
มีออเดอร์แน่นอน
<laughs> มีออเดอร์แน่นอน
อยู่ที่ว่าจะเอาไปจอดเรียกค่าไถ่หรือจะเอาไปขายหรือจะยังไง
ใช่
ก็แล้วแต่กลุ่ม
ใช่ค่ะ ของหนูนี่คือ ขโมยไปขายประเทศเพื่อนบ้าน
ขณะที่เจ้าของรถอีกรายถูกคนร้ายเวียนมาเช่าแล้วเชิดหลายครั้งในช่วง 10 ปี แค่ในปีนี้โดนไปแล้วถึง 3 รอบ ครั้งล่าสุดโดนไปเมื่อ 2 เดือนก่อน คนร้ายใช้บัตรประชาชนของชายคนหนึ่งมาเช่ารถ แต่ส่งผู้หญิง 2 คนมารับรถแทนโดยอ้างว่าตกเครื่องเลยขอให้ญาติมารับรถแทน จึงปล่อยรถให้ไปแต่ก็คอยเฝ้าดู GPS เป็นระยะ จนพบว่า GPS ทั้ง 4 ตัวถูกตัดและเชื่อมกับแบตเตอรี่ทิ้งไว้ในโรงแรมแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ จึงรีบแจ้งความทันทีและประสานตำรวจทางหลวงไล่กล้องวงจรปิดจนพบว่ารถไปโผล่ที่จังหวัดกำแพงเพชร ก่อนคนร้ายโทรศัพท์และส่งข้อความมาเรียกค่าไถ่ จนตำรวจทางหลวงช่วยสกัดจับคนร้าย